นะครับ
หนึ่งตำบลสองคนรักนะคะเพลงของเก้าเองนะคะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับ
น้องขวดด้วยนะน้องขวดพระเอกนฤพลพรทวี ตกหล่นขออภัยครับ
ตำบล สองคนรัก
เสียงตบมือกับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่คร
เจ็บปวด นักคนรักปานดวงชีวัน
ับ
แอบนอกใจเรารักสาวตำบลเดียวกันเหมือนดังคมมีดกรีดกลางดวงใจ ถ้าเป็นสาวอื่นต่างตำบลชุมชนห่างไกลจะไม่ใส่ใจ ไว้ วัน ต่อให้เป็น สาวคนไหน ก็คงจะคิดคล้ายฉันเหมือนกัน เปรียบเธอเป็นแปลงผู้คล้ายแปลงสีฟันไม่มีใครต้องการจะใช้ รวมอันเดียวกันพูดอย่างนี้พี่คงเข้าใจเลิกไปเลิกฟัน
กราบขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ดีกว่า ขอบคุณนะคะ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ถ้าเปรียบตัวฉัน ดังคำขวัญที่ว่า หนึ่งเดียวเท่านั้นจะมีเพียงฉันและให้สัญญาลืมหรือเรือแก้วตาคำสัญญาที่พี่ให้ไว้ ตำบล สองคนรัก อยากถามนักเธอรักชอบพอ คนใด ตอบมาสักคนให้หายกังวลในใจ รีบเคลียร์มาก่อนสาย กว่านั้น ขอที อย่าบอก
ครับขอบคุณครับหัวหน้า
อย่าบอกนะว่าเธอต้องการจะเก็บเอาไว้ ทั้งคู่
ขอบคุณครับแฟนคลับนะครับของ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้กับดวงเก้านะคะ
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับกล่าวขอบคุณอย่างสูงครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจเอาระวังระวังไม้
เดี๋ยวนะ
อีกสักครู่พบกับศิลปินอีกมากมายหลายท่านด้วยกันนะครับพบกับน้องทรายนะครับสวนศรีนะครับลูกสาวของนะครับ อาจารย์พงศักดิ์สวนศรีนะครับต่อจากดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
ตำบล สองคนรัก อยากถามนักเธอรักชอบพ คนใด ตอบมาสักคนให้หายกังวลในใจ รีบเคลียร์มาก่อนสายกว่านั้น ขอทีอย่าบอกอย่าบอกนะว่าเธอต้องการจะเก็บเอาไว้
ด้านหน้าเลย
ทั้งคู่ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับฟังผลงานเพลงสนุกๆกันต่อเลยนะคะมีศิลปินรออีกหลายท่านนะคะ ฝากไว้ด้วยขาดคนจูงมือ
ฝากผลงานเพลงสนุกๆครับจากดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่และติดตามไปด้วยน้องสายสวนศรีครับต่อจากนี้ครับ
ลำบากจริงนะเวลาเดินทางแม้ ยากจังเวลานั่งรถเมล์
เชื่อ
จะข้ามถนนหรือทางมาลายโอ้ยยิ่งยากใหญ่เพราะไม่มีใครจูงมือ
รางวัลหล่นครับ
ตอนเป็นเด็กจะไปไหนที่หนูมั่นใจเต็มที่เพราะมีคนจูงมือ
เชื่อ
ทั้งพ่อแม่แกคอยเอาใจข้างขวาข้างซ้ายไม่เคยหลงเคยดื้อ แต่ตอนนี้หนูโตเป็นสาวมันรู้สึกเงาเงาเพราะขาดคนจูงมือ
แฟนๆลิเกอดใจรอสักครู่ครับ อีกประมาณหกผลงานเพลงครับ
อยากประกาศผ่านทางทีวี ช่วยหนูที่หนูไม่มีคนจูงมือ วิทยุทั่วราชอาณาจักรหนูรับสมัครชายหน้าใสใจซื่อ ฝากข่าวกับชายโสดทุกคนว่าตอนนี้หนูขาดคนหนูขาดคนจูงมือ
เฮ้เฮ้ อ้าว เชื่อ
หนังสือทุกฉบับว่าสาวสวยขาดทรัพย์อาภัพคุณจูงมือ ความหวังหนูยังรออยู่หวังเจอเนื้อคู่ที่มาจูงมือ ถ้าพลาดหนูอาจพิการใจถ้าหนูไม่ได้ใครมาจูงมือ
ผลงานเพลงสนุกสนุกครับจากดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่มอบให้ในช่วงนี้ ครับก็ติดต่องานการแสดงของดวงเก้าได้ครับตามหน้านะครับแฟนเพจนะครับของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับเร็วๆนี้ครับวัดท่าคาล้อมนะครับเราทำการแสดง
ลำบากจริงนะเวลาเดินทางแม่ ยากจังเวลานั่งรถเมล์จะข้ามถนนหรือทางมาลายโอ้ย ยิ่งยากใหญ่เพราะไม่มีใครจูงมือ ตอนเป็นเด็กจะไปในที่หนูมั่นใจเต็มที่เพราะมีคนจูงมือ ทั้งพ่อแม่แกคอยเอาใจข้างขวาข้างซ้ายไม่เคยลงเคยดื้อ แต่ตอนนี้ก้าวต่อเป็นสาวมันรู้สึกเงาเงาเพราะขาดคนจูงมือ
เชื่อ ยังขาดคนจูงมือนะครับ จากดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
อยากประกาศผ่านทางทีวีช่วยหนูที่หนูไม่มีคนจูงมือ
เฮ้เฮ้
วิทยุทั่วราชอาณาจักรหนูรับสมัครชายหน้าใสใจซื่อ
ชะฮะฮะ
ฝากข่าวกับชายโสดทุกคนว่าตอนนี้หนูขาดคนหนูขาดคนจูงมือ
เขากลัวตาเบิ้มอ่ะเขาเลยไม่มาจูงกัน
เฮ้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 
เฮ้
ขอวอนสื่อผ่านหนังสือทุกฉบับว่าสาวสวยขาดทรัพย์อาภัพคนจูงมือ ความหวังหนูยังรออยู่หวังเจอเนื้อคู่ที่มาจูงมือ ถ้าพลาดหนูอาจพิการใจถ้าหนูไม่ได้ใครมาจูงมือ
เฮ้เฮ้เฮ้ย ขาดคนจูงมือครับ
ขอบคุณค่ะ